เห็นไหมว่าชาวบ้านธรรมดา พูดธรรมออกจากใจ สังขารไม่เที่ยง มีแต่สังขารไม่เที่ยงเท่านั้น ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ ไม่มีอะไรเป็น ตัวเราเป็นของของเราที่แท้จริง แล้วหันมาดูพวกเราเองหันดูตัวเราเองว่าเป็นยังไงอะพวกเรา ยึดมั่นถือมั่นหรือสิ้นยึดมั่นถือมั่น นี่แน่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้า ได้พบมา รู้มา แล้วตัดมาตัด บอกสอนอย่างที่รู้มาเห็นมาได้ใจ เหมือนกับรู้ด้วยตาเนื้อได้ยินด้วยหู ที่เป็นกายหยาบเหมือนพวกเราเห็นก็คือเห็นมนุษย์ ทั้งในฝ่ายที่รับบาปเคราะห์กรรม ทุกข์ยากลำบากกับฝ่ายที่ได้รับเสวยผลบุญกุศล ก็เห็นด้วยตาเนื้อด้วยกันทั้งหมด เห็นสัตว์เดรัจฉาน ที่พิกลพิการทุกข์ยากลำบากแล้วก็สัตว์เดรัจฉานที่มีคนเลี้ยงรักใคร่อย่างดี จะเห็นว่ามันแตกต่างกันนี่เห็นด้วยตาเนื้อ แต่ในเห็นในโลกทิพย์ตาทิพย์ ถ้าจะยิ่งกว่านี้ ในโลกของมนุษย์ในโลกของนรก แต่ละขุมที่ทุกข์ทรมานแสนสาหัส ในโลกของเปรต ของสุรกาย พวกเราเห็นแต่ในโลก ของมนุษย์และ โลกของสัตว์เดรัจฉาน ทั้งฝ่ายที่เสวยผลบุญกับฝ่ายที่เสวยผลบาป ในโลกของเทวดาเราก็ไม่เห็นอีกเทวดารูปภพอรูปภพ เพราะอันนั้นต้องอาศัยตาทิพย์ จากอำนาจของฌาน แล้วก็ต้องอาศัยญาณคือความรู้แจ้งว่า ภพภูมิ ของการเวียนว่ายตายเกิด มาจากเหตุเช่นใดทำกรรมอันใดไว้จึงได้ผลเป็นเช่นนั้น กัมมัสสกากัมมทายตากัมมโยนิกัมมปันตุกัมมปฏิสารนา ยังกัมมังอริสันติกัลยาณังวาปกังวาตตะทายตาภวิสติ สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีกรรมเป็นของของตน ส่งผลให้ ไปเกิดรับบาปข้อกรรมต่างกัน มีกรรมคอยตามให้ผลเป็นเงาตามตัว ทำกรรมอันใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมอย่างนั้นโดยแน่แท้ เนี่ยก็ต้องอาศัย ความรู้ของพระพุทธเจ้าที่ไป รู้เห็นมาจริงรู้จริงเห็นจริง จนกระทั่งด้วยอำนาจของฌานและญาณ จึงรู้ว่าฝ่ายบาปฝ่ายบุญและที่สุด ฝ่ายของเหตุที่ทำให้เกิด และสุดท้าย รู้เหตุที่จะทำให้สิ้นการเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆทั้งฝ่ายบาปและฝ่ายบุญทั้งฝ่ายอบายและฝ่ายสวรรค์ฝ่ายที่เป็นบุญกุศล เพราะว่าไม่ว่าจะฝ่ายบาปหรือฝ่ายบุญล้วนต้องเกิดมาแก่มาเจ็บ มาตายมาทุกข์ มาพลัดพรากจากคนที่รัก มากังวลเนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้ไวรัสโควิดระบาดรุนแรง ญาติพี่น้องคนใกล้ตัว เราจะได้รับข่าวสารทุกวัน ว่าคนนั้นตายคนนี้ตาย เราก็จะอยู่ด้วยความทุกข์ความวิตกกังวล ที่สุด เราก็อยู่ในความทุกข์ความวิตกกังวลจนกระทั่งว่ากลัวว่าเราจะติดไวรัสโควิด เราจะตาย นั่นแน่ ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย ที่รับบาปกรรมชั่วหรือฝ่ายที่เสวยบุญผลบุญคือตั้งแต่มหาเศรษฐี จนถึงพระราชา ล้วนทุกท่าน ถ้ายังไม่ พ้นทุกข์ก็ล้วนอยู่ในความต้องความอยู่ในความกลัวตกอยู่ในความกลัวว่าจะติดไวรัสโควิดจะตายด้วยเหตุต่างๆจะพลัดพรากกลัวว่าจะพลัดพรากจากคนที่รักที่รักเป็นทุกข์จึงอยู่ด้วยความยึดมั่นถือมั่นอยู่ด้วยความวิตกกังวลจึงอยู่ด้วยความทุกข์ จึงอยู่ด้วยความทุกข์
ดักหนูไว้อะค่ะ
จึงอยู่ด้วยความทุกข์ เห็นไหม มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรตั้งอยู่ นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรดับไป ไม่ว่าจะฝ่ายบาปหรือฝ่ายบุญ ถ้ายังเวียนว่ายตายเกิด ต้องอยู่กับทุกข์เป็นทุกข์อยู่ร่ำไป เกิดมาไม่ว่าจะ ฝ่ายบุญกุศลเป็นราชาเป็น มหาเศรษฐี หรือฝ่ายบาปเป็นยาจก สุดท้าย ต้องมาแก่มาเจ็บ มาตาย มาทุกข์มาพลัดพรากจากคนที่รักสิ่งที่รักเป็นทุกข์ในโลกเหมือนกัน และโดยเฉพาะตอนพลัดพราก จากตัวเองที่ตัวเองจะต้องมาตาย เป็นทุกข์ที่สุดในโลก จะพ้นทุกข์ได้ ก็จะต้องไม่เกิด เมื่อไม่เกิดก็ไม่ต้องมาทุกข์กับการแก่การเจ็บ การตาย ความไม่สมหวังความไม่สมปรารถนาความไม่ประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่ไม่พอใจความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจความพลัดพรากจากคนที่รักที่รักเป็นทุกข์อีก ต้องไม่เกิดเท่านั้นและเหตุใดเล่าที่จะไม่เกิดได้ และเหตุใดเล่าที่ต้องทำให้มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตาย มาทุกข์ ทุกภพทุกชาติไม่ว่าจะฝ่ายบุญหรือฝ่ายบาป ก็เหตุเดียวคือเหตุความยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวเราเป็นของของเราเพราะเหตุเดียวเลย ที่ต้องมาเกิดมาแก่เวียนเกิดเวียนแก่เวียนเจ็บเวียนตายเวียนทำบาปกรรมชั่วและฝ่ายบุญกุศล ก็เพราะความยึดมั่นถือมั่น ว่ายึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราเป็นของของเรา สิ้นเหตุ สิ้นยึดมั่นหลงยึดมั่น มีตัวมีตนคงที่เป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา เท่านั้นเองจึงสิ้นอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทาน ที่ภพชาติชรามรณะทุกโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจการเวียนว่ายตายเกิดทั้งปวง พระเจ้าตรัสรู้ในยามสาม ก็ด้วยเหตุนี้ ยามแรกในวันวิสาขบูชา พระเจ้าตรัสรู้ บุพเพนิวาสานุสติญาณมีญาณอย่างรู้ เนี่ย ของการเกิดและการตายของสรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็ ยามที่สองตรัสรู้จุตูปปาตญาณคือเหตุที่ทำให้เกิดและการตายรู้ เรื่องกรรมทั้งหมด แล้วก็ยามที่สามนี่เนี่ย พระองค์เห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นทุกข์มาก สรรพสัตว์ทั้งหลายจะพ้นจากทุกข์ได้ก็ต้องพ้นจากการเกิด จึงรู้เหตุที่ทำให้เกิดก็คืออวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานเองคือปฏิจจสมุปบาท หรืออริยสัจสี่นี่เองเมื่อ ยึดก็ต้องทุกข์อีกยึดมากทุกข์มากยึดน้อยทุกข์น้อยสิ้นยึดพ้นทุกข์นิพพาน ต้อง สิ้นยึดเท่านั้น การจะสิ้นยึดได้ต้องเห็นว่า สังขารไม่เที่ยง มีแต่สังขารเท่านั้นที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไป สิ่งใดทั้งหมดทุกในจักรวาล ในโลกนี้ในร่างกายในจิตใจเรา สิ่งที่ปรากฏการเกิดขึ้นมีแต่สังขารเท่านั้นเรียกว่าสังขารทั้งหมด ไม่ว่าสังขารรูปสังขารนาม สังขารผู้รู้ ล้วนแต่เป็นสังขารที่เกิดดับหมด สังขาร ย่อมเป็นทุกข์ เกิด เพราะหลงสังขารยึดสังขารจึงเป็นทุกข์อยู่ร่ำไปและเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จะสิ้นพ้นสังขารเท่านั้นแหละ เพราะ การที่จะเอามายึดได้ก็ต้องลงเอาสังขารมายึด พ้นจากสังขารแล้ว ไม่มีอะไรที่จะยึดกันได้ไม่มีอะไรที่จะเอามายึดได้การที่ยึดถือเป็นอัตตาตัวตนเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราได้ต้องเอาสังขารเอาความคิดเอาความปรุงแต่งมายึดได้ พ้นจากสังขารแล้วจะไม่สามารถที่จะ หลงยึดถือได้เพราะความหลงยึดถืออยู่ที่สังขารเท่านั้นที่เอาสังขารมาหลงยึดถือสังขารพ้นสังขารแล้วจึงพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง เนี่ยเมื่อพ้นสังขารพ้นความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงเพราะเห็นสังขารไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจาสังขาร ไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขาสังขารเป็นทุกข์ สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งที่เป็นสังขารและวิสังขารไม่ใช่อัตตาตัวตน ไม่ใช่เป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะธรรมทั้งมวล ไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่น พุทธเจ้า ตรัสรู้เรียกว่ารู้แจ้งแล้วจึงนำธรรมที่ นำธรรมที่รู้แจ้งนั้นทั้งหมดทั้งภพภูมิต่างๆฝ่ายบุญฝ่ายบาปและเหนือบุญเหนือบาป จนสิ้น การเวียนว่ายตายเกิด ก็ไม่ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายไปทุกข์อีกต่อไป ได้รู้แจ้งด้วยพระทัยของพระองค์และจึงนำมาตรัสบอกสอนแก่ พวกเราทั้งหลายหมู่เวไนยสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้ ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยด้วยศรัทธาพละห้าอินทรีย์ห้า หรือว่าด้วยสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรมีขันติอดทนอดกลั้นข่มใจระงับยับยั้งใจไม่ให้ไหลไปตามกิเลสมีหิริโอตตัปปะละอายแก่ใจเกรงกลัวต่อบาป ที่สุดก็จะรู้แจ้งใน สัจธรรมคำสอนที่พระองค์ได้ พบรู้แล้วเห็นแล้วรู้แจ้งแล้วจึงนำมาบอกสอนจึงเรียกว่า ตรัสรู้คือตรัสตามที่พระองค์ได้รู้จริงเห็นจริงเป็นจริง แล้วก็พวกเราก็ ฟังธรรมตามมีความศรัทธาตามคำสอนพระองค์แล้วก็ปฏิบัติจริงเป็นคนจริง ทำจริง จนทำได้จริงรู้จริงเห็นจริงเป็นจริงแล้วก็ สิ้นลงยึดมั่นถือมั่นจริงๆคือพ้นสังขารจริงๆสิ้นลงเอาสังขารมายึดสังขารกลายเป็นใจที่เป็นวิสังขารแล้วก็ไม่หลงเอาสังขารมายึดถือใจอีก กลายเป็นใจที่สิ้นยึด และกลายเป็นใจที่ไม่มีผู้มายึดและกลายเป็นใจที่ไม่อาจยึดอะไรได้ กลายเป็นความบริสุทธิ์ไป นั่นแหละ จึงพ้นจากทุกข์ทั้งปวงและพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายมาทุกข์อีกต่อไป นี่แน่ เวลาพระพุทธเจ้า แสดงธรรม แก่ ฆราวาส พระพุทธเจ้าก็จะตัด นี่แน่สำหรับผู้มีบุญวาสนาบารมีที่พอที่จะรู้ตามเห็นตามตามพระพุทธเจ้าได้ พระพุทธเจ้าก็จะตัด บอกสอนที่ได้ไปรู้ไปเห็นไปพบมาเต็มพระสูตรนี่เลยเต็มสูตรนี่เลย เนี่ยเรียกว่าอนุปุพพพิกถา เต็มพระสูตรนี้เลย คือตั้งแต่ ฝ่ายบาปกรรม แล้วก็ฝ่ายบุญกุศล ทานศีลตั้งแต่ผลของทาน ฝ่ายบาปกรรมฝ่ายบุญกุศลแล้วก็ผลของทาน นะจนกระทั่งได้ไปเกิดบุญกุศลถวายผลไปเกิดตั้งแต่เริ่มฝ่ายละบาปก่อนฝ่ายบาป ว่าอย่าไปเลยฝ่ายบาป แล้วก็ให้ ฝ่ายบุญกุศลนะ ฝ่ายบุญกุศล ฝ่ายบาปสัมมาประธานสี่ก็คือบาปกรรมอย่าไปทำเลยอย่าไปคิดอย่าไปพูดจะกระทำหรือเท่าทัน แล้วก็ ให้ฝ่ายบุญกุศลฝ่ายบาปจะไปทำเมื่อทำแล้วก็ละได้ขาดที่ใจ อย่ามาติดค้างในใจแล้วอย่าไปคิดไปพูดไปกระทำอีก แล้วให้ฝ่ายบุญกุศลอันไหน ยังไม่ได้ทำก็ทำให้มันเกิดขึ้นมาการคิดการพูดการกระทำก็ให้เป็นฝ่ายบุญกุศลทานศีลภาวนา ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมเมื่อบุญกุศลเกิดแล้วก็มันยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยสัมมาประธานสี่ เนี่ย แล้วก็ ฝ่ายบาปมันจะรับผลของกรรมบาปกรรมหนักเช่นใดไปเป็น ตกนรกเป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นสุรกายสัตว์เดรัจฉานจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ยากจนข้นแค้นแต่ สาหัสพิกลพิการ อย่าทำบาปผลของกรรมบาปกรรมมันจะหนักหนาสาหัส ให้เป็นฝ่ายบุญกุศลนะแต่ฝ่ายบุญกุศลถ้ายังไม่รู้พระโสดาบันขึ้นไปก็ ต้องไปรับบาปของกรรมไปตกนรกเวียนวนเวียนวนแบบนี้อีก จนกว่าจะ ก้าวขึ้นสู่ เนี่ยรู้แจ้งในสัจธรรมคือปล่อยวางสิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่น เนี่ย 25% ก็บรรลุธรรมขั้นโสดาบัน เนี่ยเป็นตัวเลขสมมุติ ประมาณ 25% เป็นตัวเลขสมมุติแบ่งออกเป็น1 ใน 4ไงพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เลยแบ่งออกเป็น1 ใน 4 ส่วนก็คือสิ้นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานสิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่น ไป1 ใน 4 ส่วนก็พระโสดาบัน ไปเกิดอีกไม่เกิน7 ชาติ ก็จะบรรลุพระนิพพานไป ถ้า สิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทาน 50% หรือ2 ใน 4 ส่วนก็ไปทำขั้นสกิทาคามีหรือสกทาคามี สิ้นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานที่ความหลงยึดมั่นถือมั่น เป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราไป 75% หรือ3 ใน 4 ส่วนก็รู้อนาคามี สิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่นหมดเลย 100% คือพ้นสังขารเลย สิ้นยึดสังขารและสิ้นยึดวิสังขาร ก็นิพพาน ทำไมจึง พูดสอนเต็มรูปแบบ อนุบุพพิกถาก็เพื่อให้ พวกท่าน สิ้นความสงสัย ในธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มา ต่อไปก็จะมีความศรัทธาเต็มเปี่ยม ไม่ลังเลสงสัย แล้วก็ จะได้ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนในการละบาปบำเพ็ญบุญ แล้วก็ ฝึกฝนจิตใจของตัวเอง ในอริยมรรคมีองค์8ก็จะเกิดอริยผลตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ ไม่ลังเลสงสัยต่อไป ก็จะเข้าถึงพุทธัง สรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆัง สรณังกัจฉามิ ไม่งอนแง่นคลอนแคลนอีกต่อไป ก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน ไม่เคยได้ แสดงธรรม คำสอนของพุทธเจ้า เต็มรูปแบบแบบนี้สักที เห็นไหม โลกธาตุเงียบ สงบสงัดไปทั้งโลกธาตุ ธรรมที่แสดงนี้เรียกว่าอนุปุพพพิกถา อนุปุพพพิกถา ธรรมนี้เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงครั้งใด อนุปุพพพิกถาเนี่ย ผู้ที่ฟังธรรมพุทธเจ้า ไม่ว่ามนุษย์และเทวดาจะบรรลุขั้นต่ำเป็นพระโสดาบันกันจำนวนมากมาย เข้าถึงพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิไม่งอนแงนคลอนแคลนต่อไปก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน ไม่สงสัยในพระสัทธรรมคำสอนอีกต่อไป พุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ผู้ที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ยากที่สุดในโลก พวกท่านก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว เกิดเป็นมนุษย์ที่มีสติสัมปชัญญะมีอวัยวะครบถ้วนก็ยากที่สุดในโลกเนี่ย พวกท่านก็ได้มาครบถ้วนแล้ว เกิดมามีได้รับฟังพระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ในอนุปุพพพิกถานี่ก็ ใน ปฏิจจสมุปบาทในอริยสัจสี่นี่ก็ยากที่สุดในโลก บัดนี้พวกท่านก็ได้รับฟังหมดแล้ว และได้รับฟังกันเป็นประจำ นี่ถือว่า เกิดมาทั้งที มีบุญวาสนาอันสูงส่งที่สุดแล้ว สิ่งที่ว่าได้ยากเดี๋ยวจะตัดไว้ยากที่สุดในโลก บัดนี้ เราก็ได้ ครบถ้วนหมดแล้ว เป็นมนุษย์ก็เป็นแล้ว ได้ฟังพระธรรมคำสอนพระเจ้า ได้แต่ต้นจนจบในอนุปุพพพิกถา ก็ได้ฟังหมดแล้ว จนถึงปฏิจจสมุปบาทและอริยสัจสี่ ทุกสมุทัยนิโรธมรรค ในอริยมรรคอริยผล พวกท่านก็ฟังกันอยู่เป็นประจำแล้ว ผู้ใดมีชีวิตที่ เมื่อได้สมบัติครบถ้วนเช่นนี้แล้วที่เป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ยากที่สุดในโลก แต่มีชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบัน จิตใจ มีแต่อบาย มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนในโลกของอบาย ตายแล้วไปอบาย น่าเสียดายยิ่งนัก อีกนานกี่ภพกี่ชาติแล้ว จึงจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ว่ายากที่สุดในโลก ต้องอาศัยกุศลกรรมบท10ทั้งหมด รวมกันถึงจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ ถึงได้ยากที่สุดในโลก ต้องได้ถึงกุศลกรรมบท10อย่างนะ ตั้งแต่ทาน ศีล ภาวนาฟังธรรม สวดมนต์ไหว้พระ ประพฤติปฏิบัติธรรม กว่าจะได้ครบถ้วนก็ยากที่สุดในโลกเพราะมันลืมหมดแล้ว แม้แต่ ได้สมบัติเป็นมนุษย์อันประเสริฐแล้วฟังพระธรรมคำสอนแล้ว ยังไม่ได้สมบัติอันประเสริฐ10อย่างนี้เลยคือบุญกิริยาวัตถุ10เพราะจิตใจ มีแต่ความทุกข์ระทมมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนในอบาย มีแต่ความทุกข์ความเครียดกิเลสตัณหา ซึมเศร้า ตายแล้วก็ไปอบาย อีกนานเท่าไหร่แล้ว จึงจะได้บุญกิริยาวัตถุ10ครบถ้วน และจะได้มาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง และจะได้มาฟังพระธรรมคำสอนอีก อนุปุพพพิกถานี่ไม่ใช่ว่าจะหาฟังได้ง่ายๆ เพราะที่อธิบายมานี่มันเต็มรูปแบบหมด ตั้งแต่ผลของบาปกรรม ผลของบุญกุศลตั้งแต่ให้ทาน ไปเกิดบนสวรรค์ ผลของให้ทานไปเกิดบนสวรรค์ ตายจากสวรรค์มาแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ ที่สมบูรณ์บริบูรณ์มีบุญกุศลมีเป็นพระราชาเป็นมหาเศรษฐีเป็นจอมทัพ แต่แม้แต่ไปไฟบุญกุศลไปเกิดเป็นเทวดา แต่ก็หลงระเริงเสพกามในสวรรค์ พอเกิดเป็นมนุษย์ก็หลงระเริงเสพกาม ผิดศีลผิดธรรมอีก ก็ไปตกอบายวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่จบสิ้น พระเจ้าจึงตรัสโทษของกาม กามาทินวะ โทษของกาม เนี่ยว่ามันให้โทษให้ผลร้าย แล้วก็เนี่ย ให้ตรัสสอนเรื่องเนกขัมมะ เนี่ย พวกท่านทั้งหลายก็เนี่ยเห็นไหมเนกขัมมะ เนี่ย หลายคนก็โกนหัวบวชพระบวชชี แล้วก็บวชใจ ถือศีลแปด เนี่ยเนกขัมมะ ตั้งใจแน่วแน่ที่จะ ออกจากกาม ออกจากกิเลส มุ่งสู่มรรคผลนิพพานในปัจจุบัน แล้วก็ เนี่ย จนกระทั่งปฏิบัติตามอริยมรรค จนเกิดอริยผลขึ้นจริง เนี่ยเป็นข้อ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 นะที่พระองค์เรียงไว้อ่านดูสิใน อนุปุพพพิกถาอ้าว เอาไม้ไป
อนุปุพพิกถาห้า เรื่องที่กล่าวถึงตามลำดับ ธรรมเทศนาที่แสดงเนื้อความลุ่มลึกลงไปโดยลำดับ เพื่อขัดเกลาอัธยาศัยของผู้ฟัง ให้ประณีตขึ้นไปเป็นชั้นๆ จนพร้อมที่จะทำความเข้าใจในธรรมส่วนปรมัตถ์ 1. ทานกถา เรื่องทาน กล่าวถึงการให้ การเสียสละเผื่อแผ่แบ่งปัน การช่วยเหลือกัน 2. ศีลกถา เรื่องศีล กล่าวถึงความประพฤติที่ถูกต้องดีงาม 3. สัคคกถา เรื่องสวรรค์ กล่าวถึงความสุขความเจริญ และผลที่น่าปรารถนา อันเป็นส่วนดีของกาม ที่จะพึงเข้าถึง เมื่อได้ประพฤติดีงามตามหลักธรรมสองข้อข้างต้น 4. กามาทีนวกถา เรื่องโทษแห่งกาม กล่าวถึงส่วนเสีย ข้อบกพร่องของกาม พร้อมทั้งผลร้ายที่สืบเนื่องมาแต่กาม อันไม่ควรหลงไหลหมกมุ่นมัวเมา จนถึงรู้จักที่จะหน่ายถอนตนออกได้ 5. เนกขัมมานิสังสกถา เรื่องอานิสงส์แห่งความออกจากกาม กล่าวถึงผลดีของการไม่หมกมุ่นเพลิดเพลิน ติดอยู่ในกาม และให้มีฉันทะที่จะแสวงหาความดีงาม และความสุขอันสงบที่ประณีตยิ่งขึ้นไปกว่านั้น ตามปกติ พระพุทธเจ้าเมื่อจะทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่คฤหัสถ์ ผู้มีอุปนิสัยสามารถที่จะบรรลุธรรมพิเศษ ทรงแสดงอนุปุพพิกถานี้ก่อน แล้วจึงตรัสแสดงอริยสัจสี่ เป็นการทำจิตให้พร้อมที่จะรับดุจผ้าที่ซักฟอกสะอาดแล้ว ควรรับน้ำย้อมต่างๆได้ด้วยดี จากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรม ท่านประยุทธ์ประยุทโตค่ะ